สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดฮานอย แตกทุกวันครับ แตกทุกวันฮานอยเข้าทุกๆวันเลยนะครับ ไม่มีวันพลาดเลยนะครับ เข้ามายาวยาวมาเลย ส่วนลาวก็เข้ายาวๆมานะครับลาวพัฒนา วันนี้ ผม จะสรุปฮานอยให้อีกนะครับ ช่วงเช้า ส่วนช่วงเย็นๆผมจะสรุป ลาวพัฒนาให้นะครับ เราไปดูกันเลยว่าได้ตัวไหนครับวันนี้ นี่นะครับ ฮานอย รวมสามฮานอยนะครับ เมื่อวานเข้าเต็มๆนะครับ ทั้งศูนย์หนึ่งทั้งศูนย์ศูนย์นะครับ ส่วนลาวพัฒนาก็เข้าแบบ เต็มๆนะครับ วันนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปให้นะครับ ดูว่า มี ตัวไหนบ้างนะครับลาวพัฒนาส่วนวันนี้เช้านี้เอาฮานอยไปก่อน รวมนะครับ รวมฮานอยสามฮานอยนี่นะครับ สรุปให้แล้วได้ ตัวเน้นให้คือตีกรอบไว้ให้นะครับ ส่วนตัวที่ขีดใต้เส้นสีแดงๆเป็นตัวรองนะครับอ้าว ลมแรงนะครับขออภัย ชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมลมแรง สวัสดีครับ ฝากกดติดตามทางช่องน้าวีพารวยแล้วก็ ช่องบุญทวีเตรียมทิพย์ด้วยนะครับผมช่องเป็นช่องของ YouTube นะครับ การคิดการคำนวณเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงครับผม สวัสดีครับ